สวัสดีครับเพื่อนๆผมนาย Shorty Bluejova นะครับ คลิปนี้มาดูเกม SD Gundam Striker เติม S นะ Strikers อ่าต้องเติมออกเสียง S นิดนึง <laughs> ก็เป็นเกมอ่าแนวแนวไหนเนี่ย แนว Action อาร์ พี จี อ่าประมาณนั้นนะ ก็ธีมจะเป็นเกมกันดั้มเลยนะเป็น SD Gundam นะครับ ก็มีหลายภาคมากนะ เท่าที่ผมเห็นเนี่ย ก็มีที่เห็นใน cover เลยนะ มีภาคแรกนะครับกันดั้มอ่าแล้วก็มี กันดั้มซีดนะครับ มีทั้ง Strike และ Freedom เลย มีกันดั้มยูนิคอนนะฮะ ก็มียูนิคอนเอ่อกันดั้มเอ่อ เต็มไปหมดอ่ะ เออ เอางี้แล้วกันนะเซต้าก็มีวิงกันดั้มก็มีเอ็กเซียก็มีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอ่ามันมีให้เล่นหรือยังนะ เออ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมนี้กันเลยแล้วกันนะครับ อ่า โอเค หน้าตาเป็นงี้ครับ นี่ อ่า อันนี้คือ clear cache นะ สมมุติว่าดาวน์โหลดเกมไม่สมบูรณ์มีอะไรเออเออก็ลองมากด clear cache นะ ถ้าไม่ได้ก็กด re แม่งเลยนะฮะ ลบลงใหม่นะโอเคเริ่มเลยนะครับ SD Gundam Strikers อ่า อันนี้มาถึงก็จะมีข้อตกลงเบื้องต้นการเล่นเกม กดยอมรับข้อตกลงด้วยนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นเกมได้เลย ใครย้าย ไอ ดี มาไปกดด้านล่างนะครับ เกมนี้การย้าย ไอ ดี จะเป็นลักษณะของ ไอ ดี Password เหมือนสมัครเกมทั่วไปเลย อ่า ก็เอามาใส่ที่นี่ได้ อ่าเราเริ่มเล่นเลย มันจะบังคับสมัคร ไอ ดี ครับ อันนี้ก็คือ username นะ password ต้องเหมือนกัน สอง อันนะฮะ username สิบ ตัวอักษรเท่านั้น password ก็ใส่ได้ ห้าถึงสิบแปด ตัวอักษรนะครับ กดตัวนี้เพื่อโชว์ password นะ กดตัวนี้เพื่อโชว์ password ว่าเราใส่อะไรไปนั่นแหละกลัวมันเดี๋ยวมันไม่ตรงกันอ่ะวันนั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตอ่า ไอ้นี่นิดนึงแล้วกันอ่า <laughs> สมัครนิดนึงแล้วกัน ผมสมัคร ไอ ดี Shorty ไปแล้ว อันนี้เป็น Shorty เจ อาร์ แล้วกัน <laughs> password ห้ามแฮกนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวขอตัดฉากเลยแล้วกันนะ เราสักครู่เอาละครับ ก็ผมใส่ password password อะไรเรียบร้อยแล้ว อ่ะ สมัครเลย โอเค มันก็จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมานะครับว่าอ่า ไอ ดี ของเราชื่ออะไรนะครับ user ไอ ดี ของเรา อันนี้คือใช้ในการ add เพื่อนในเกมนั่นเอง Security ไอ ดี ใช้ในการ re password มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น password ที่เราใส่อยู่นะฮะเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปเบอร์ security ไอ ดี แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวโดนแฮกอีก <laughs> ข้างล่างก็มีบอกครับว่าจะให้ส่งรายละเอียดพวกนี้ไปในไว้ในอีเมลไหม หรือท่านผู้ชมสะดวกก็กด screenshot เลยอ่าน่าจะเก็บข้อมูลตรงนี้ไว้นะฮะอ่าเดี๋ยวผมโอเคเลยนะ ไม่ส่งเข้าเมลนะครับเพราะอันนี้ก็เป็น ไอ ดี แค่ทดสอบเฉยๆอ่าก็เอ่อ ถามว่า re ยังไงยังไม่ได้ลองนะ น่าจะลบลงใหม่ก็น่าจะหายอ่าคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่น่ามีอะไรซับซ้อนนะครับ เพราะเกมนี้ใช้ระบบ ไอ ดี Password ด้วยนะครับ ก็มาถึงเนี่ยจะมี พอเราเล่นจบช่วง tutorial เนี่ยมันจะมีคาชาปองให้เราเปิดได้ สาม อัน ซึ่งมันแยกกันระหว่างตัวละครกับหุ่นยนต์ เพราะนั้นก็ ค่อยไป re ตอนนั้นน่ะ ถ้าเกิดเราได้เปิดได้ตัวกากๆอ่าโอเค การต่อสู้ก็จะมีเนื้อเรื่องให้ดูนะฮะ นี่ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องของยูนิคอร์นนะฮะ เป็นช่วงที่ยูนิคอร์นสู้กับจีนันจูนั่นเองนะครับ นี่คือเรานะฮะ <laughs> กากๆนี่แหละครับ อ่า การต่อสู้จริงๆมัน auto นะ ไม่ต้องบังคับก็ได้ อ่า แต่อันนี้เขาก็สอนว่าการเดินก็คือ มันจะใช้นิ้วเดียวก็เล่นได้เกมนี้คือเดินธรรมดานะครับ คล้ายๆเกมเอ่อชิโร่เนโกโปรเจกต์กับเกม Battle Girl นั่นแหละนะครับ บังคับคล้ายกัน อ่า นี่ก็คือศัตรูมาแล้วครับ ชินันจูกับไอแองเจโลนะจำชื่อหุ่นไม่ได้นะ ไอไอเกแองเจโลนะ ถ้าจะถ้าจะ boost ก็ flick ได้นะ แต่ต้องรอมันสอนก่อน สังเกตผมไม่ต้องโจมตีนะ ปล่อยแต่มันยิงมันเองดูเด็กนะ อุ้ยตายห่าเลยโดนทีเดียว <laughs> เชโลยิงอ่า เราต้องตายตามเนื้อเรื่องครับ อันนี้ก็คือให้ dash อ่าก็คือ flick นั่นแหละ เลื่อนเร็วๆ มันก็จะติดไอพ่นจะเดินเร็วขึ้นกว่าเดิม อ่าอ๋อไม่ตายครับไม่ตาย อุ้ย จริงๆไม่ต้องกดยิงนะ คอยหนีอย่างเดียวเหมือนเราจะยิงเองอ่ะ เนี่ย เออ สู้แองเจโลไม่ได้เลยเว้ย อัดไม่เข้าเลยครับ ต้องยอมตายนะ ไม่งั้นก็เสียเวลาเปล่าๆอ่ะตายเลยดีกว่า แองเจโลยิงนี่ ยิงไม่ยิงวะ ยิงนี่ เออ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่จบนะครับ อ่ะ ต่อมานี้ก็คือเวลาเล่นไปสักพักเกจ เอส พี Special Skill จะเต็มก็กดได้มันก็ใช้ท่าไม้ตายนะครับ มีคาซีดูเล็กน้อย เออโอ้โห อย่างแรงครับ ทีเดียวชินันจูล่วงเลยฮะสามหมื่นกว่า <laughs> เรียบร้อย เล่นแค่นี้แหละทั้งเกมไม่มีอะไรนะ แล้วจริงๆไม่ต้องเล่นเองก็ได้มัน auto นะครับ เออ ไม่ต้องเล่นเองเลย เออเล่นเกมนี้มีสายอาชีพด้วยนะ ระยะใกล้กลางไกล คล้ายๆเกม ไอ จี Generation Frontier เลยอ่ะ เออ คล้ายๆกัน อ่า ก็คือรู้สึกใกล้จะ ใกล้จะชนะไกล ไกลจะชนะกลาง กลางจะชนะ ใช่ป่ะจำไม่ได้แล้วกันจำไม่ได้จำไม่ได้ <laughs> ไม่อยากมั่วนะ <laughs> โอเคนี้เราก็ได้ของมาบานเลยนะครับ อันนี้ก็ได้ ticket อันนี้เอาไว้หมุนคาชปองนั่นแหละฟรีๆ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแปลนของหุ่นยนต์ เราสามารถสร้างได้ในราคา ห้าพัน อ่า อันนี้คือเบื้องต้นไง สร้างได้ในราคา ห้าพัน แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าได้ตัวอื่นมาแล้ว เราจะราคาเท่าไหร่นะ โอเค starter เกมนี้ก็มีให้ทั้งหมด สาม ตัวนะ เป็นกันดั้มนะ แล้วก็เป็นสไตล์แล้วก็อีกตัวหนึ่งจำไม่ได้ช่างมันแล้วกัน อ่ะ อันนี้เป็นโบนัสครับ ให้กดที่ฮาโลสองร้อยห้าสิบ ครั้งครับ จะได้ แต้มได้ ticket คาชปองมานั่นแหละนะครับ ก็อย่าลืมมากดที่ที่ไอตัวฮาโลนะ ให้ได้ สองร้อยห้าสิบ ครั้งก็พอนะครับ ไม่ต้องกดมากกว่านี้ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะบอกว่าเนี่ยเรากดไปกี่ครั้งแล้วก็ได้พรีเมียม คาชปอง ticket ห้าอันนะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็จะให้เลือกนะฮะว่าเราจะ starter ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวแต่ท่านผู้ชมเลยชอบใครเลือกคนนั้นนะ กันดั้มเป็นสาย M นะฮะ medium ระยะใกล้นะฮะใช้ beam rifle นะฮะถ้าเป็นตัวที่สองระยะไกลนะครับ เป็นกันดั้ม Mark ทู นะเอโก้นะ ก็เป็นระยะไกลใช้ Hyper Bazooka นะฮะ อันที่สามเป็น Strike นะครับ rank ระยะใกล้นะ rank S นะฮะ ก็ช็อตนั่นแหละใกล้นะใช้ Armor Armor Schneider นะก็คือมีดของ Strike นั่นเองนะก็จะมีไอ้พวกวัตถุดิบที่ใช้ในการ craft ด้วยเมื่อกี้ผมก็ลืมพูดไปนะ ไม่ได้ใช้ตังค์กับแบรนด์อย่างเดียวนะ ใช้ของด้วยนะฮะงั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะ ผมชอบกันดั้มนะ ในสามตัวนี้ผมชอบตัวแรกที่สุดแล้วนะอมตะนิรันดร์กาลที่สุดนะตัวนี้ <laughs> เอาละนี่ก็จะมีการสร้างให้ดู ตุ้ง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 แค่นี้แหละครับ <laughs> ถ้าสร้างกันดั้มง่ายอย่างนี้ก็คงเห็นกันดั้มมันเกลื่อนโลกแล้วฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วฮะแค่นี้แหละ อืม นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้า home ของเรานะ สังเกตเห็นว่ายูเยอะยูเยอะไปหมดเลย อ่ะอันนี้เขาก็เอ่อเหมือนกับเข้ามาเป็นข่าวสารครับ เราปิดได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูกันได้ login bonus ด้วยนะ อันนี้อะไรวะ อ๋อตังนะ จากคาชาปอง friend point เออ friend point อ่ะเรียงจากไหนดี <laughs> เดี๋ยวก่อนอ่าเอาไงดี ซ้ายไปขวาแล้วกันนะตามคนถนัดนะฮะ friend นี้คือเรื่องของเพื่อนนะฮะก็อ่าเพื่อนเนี่ยได้จากการค้นหาจากในนี้ก็ได้ หรือว่า แบบเวลาจะลง dungeon จะมีระบบยืมเพื่อนนะยืมตัวละครของเพื่อนมาใช้ก็สามารถ add กันได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเพื่อนอย่างเดียวเลยนะ นี่ก็คือเป็นการชวนเพื่อนนะ แล้วก็ได้ ticket คาชปองด้วยนะครับ friend point ด้วย เพราะนั้นก็อย่าลืมมาใส่ให้ผมด้วย <laughs> อีกแล้วนะ ทุกเกมเลยใส่ให้ผมด้วยนะแล้วก็ อ่าอันที่อันนี้อันนี้ผมกดไปยังวะอ๋ออันนี้อันนี้คือเหมือนกับโอไอค้นหาไอเนี่ยค้นหาเพื่อนนะครับ แต่ว่าเพื่อนได้แค่ห้าคนเองก็ต้องหาคนที่เล่นจริงๆอันนี้อันนี้ไม่น่าใช่คนญี่ปุ่นแน่นอนใช้ภาษาอังกฤษแบบนี้นะ ก็เลือกได้เลยนะครับ อยากจะให้ใครเป็นเพื่อนนะครับ ก็จะมีการอันนี้คือโอซุซุเมะเนาะหาคนนอกที่แบบเอ่อแนะนำนะ อันนี้คือหาตามชื่อนะ เพราะอยากหาผมก็ Shorty ฮะน่าจะเจอนะครับ Shorty Shorty เจอไหมเอ้ยไม่เจอ <laughs> ไม่รู้ต้อง search ว่าอะไรทำไมไม่เจอวะเอออ่ะอันนี้ก็ search ตาม ไอ ดี นะครับ ใครเล่นก็ add กันที่นี่นะหากันที่นี่น่าจะเจอง่ายกว่านะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้แล้วกันว่าผมเล่น ไอ ดี อะไรนะครับ อ่ะอันที่อันที่สองนี่แหละเป็นการเอ่ออะไรเนี่ย เพื่อนเวลาเพื่อนส่งจดหมายมาหาเราอ่ะเอออะไรประมาณนี้นะ อ่าอันที่สามก็ ก็อันนี้เหมือนส่งส่งคำขอให้เพื่อนอ่ะ หน้าตาจะเหมือนอันแรกเลย เออ ก็หน้าตาจะเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นก็เออแล้วไปใส่ serial code ที่ไหนวะ น่าจะใน option น่าจะนะ น่าจะ <laughs> เดี๋ยวมันเปิดอะไร อ๋ออ้าว mission clear ยังไม่ทันทำอะไรเลย mission clear แล้ว อ่ามันมีระบบ achievement ด้วยนะครับ ก็คือ achievement ดูที่เนี่ยถ้วยฮาโลนะนี่เป็นช่องแชทใช่ป่ะ ผมจำไม่ได้ อ๋อ เป็น เป็น เอ่อ เป็นข่าวสารนั่นแหละที่มันบอกตอนแรกนะ ผมไม่อยากกดข้ามไปข้ามมาเลยมันมั่ว เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เข้าใจว่าแต่ละอันคืออะไร นี่คือเพื่อนนะฮะมาหาที่นี่ อันที่สองเป็น item นะครับ ก็จะมีบอกว่าเรามี item อะไรอยู่บ้าง ก็พวกวัตถุดงวัตถุดิบอะไรเงี้ยก็จะอยู่ที่นี่หมดนะ แต่เมื่อกี้เรา craft กันดั้มไปแล้วไง ก็เลยไม่มีอะไรเลยนะ นี่คือ present box นะ มารับของที่นี่ได้ กดที่นี่มารับทั้งหมดได้เลยนะ โชะก็จะได้มาทุกอย่างเลยครับ นี่ อันต่อมาก็จะเป็นอ่าอันนี้เป็นคาชาปองนะ เปิดกันเลยฮะ ก็คาชาปองมีสามแบบนะ อันแรกคือ unit คาชาปองนะ ตอนนี้ rank เอส อาร์ นะครับ มีสองตัวฮะ สไตไอสไตนะฮะ ที่ใช้ beam rifle นะฮะ ที่ติดแพ็คไอ beam นั่นแหละ อันนี้สองทอกีนะฮะโอ้อยากได้ว่ะทอกีน่ะ อ๋อแล้วก็ถ้าเป็นตัวละครตอนนี้ก็คีระนะฮะ แล้วก็เอ่อเซเซสนะฮะเซสเมอร์ควิสนะฮะ หรือท่านมิเลโดพีสคาร์นั่นเองอ่าโหอยากได้จริงๆเพราะหุ่นยนต์เนี่ยผมไป เอาจริงหุ่นยนต์ มันก็เท่านั้นแหละเอานักบินดีๆดีกว่า <laughs> ต่อมาเฟนคาชาปองก็จะกากๆหน่อยก็จะสุ่มนะครับ ได้ดีที่สุดคือ rank R นะเท่านั้นเองนะอ่าเดี๋ยวเรามีมีสิบเจ็ดอันนะ เปิดไหนดี เปิดหุ่นตัวหนึ่งแล้วเปิดตัวละครสองอันดีกว่านะลองดู อ่าก็จะมีบอกครับว่าใครได้อะไรกันไปบ้างนะดูดิได้กันง่ายอย่างเลย ไอดีเราผมโอ้โหเล่นแป๊บเดียวไม่ได้อะไรเลย เอ่ออันนี้ก็เปิดใช้คลิก ticket นะครับ ก็จะมี เปิดแบบสองแพ็กเกจเนาะห้าห้าตัวเอ้ยหนึ่งตัวกับสิบตัวนะครับ Halo Coin ก็เติมเงินนะครับ ใช้เงินจริงนะสามร้อยเหรียญนะ แล้วก็มีแพ็กเกจสิบอัน รู้สึกไม่แถมอะไรเลยนะ ไม่มีการแถมแรงสิ้นเพราะนั้นไม่ต้องดองเพชรไว้ก็ได้นะ กดเลย ดูสิ ได้ตัวอะไรทอกิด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 อย่าลืมกดตรงนี้ให้มันหมุนนะ ตัวอะไรครับทอกิดใช่ไหมครับทอกิดใช่ไหมครับทอกิดใช่ไหมครับ skip ไปเลยแล้วกันที่จะลุ้น ไอ้ยะเวรกรรมได้ดูเอล อยากจะบ้าตาย ได้แต่ rank R ผมอะไม่ค่อยได้อะไรเลย มีเล่นไอเกมนั้นเกมเดียวอะที่ได้ ยู อาร์ ตั้งแต่ครั้งแรกอะโคตรฟลุกเลยนะอ่ะต่อมา character character นะ เดี๋ยวผมจะเอาท่านเซตเมอร์ควิสนะ เปิดเลยนะ มีได้อีกสองอันนะ อันนี้กับอีกอันหนึ่ง ไม่รู้ว่าได้ใคร skip ไปก่อน ใครครับ โอ้ยจำชื่อไม่ได้ เสือ เสือแห่งรัสเซียหมีหมีขาวแห่งรัสเซียนะ นี่นี่ซิลเกสมินอฟนะ จำชื่อไม่ได้ต้องอ่านเอา <laughs> กดเลย อีกทีหนึ่งเซตเมอร์ควิส ได้ไหมได้ไหม ไม่น่าได้ โอ้โห ได้นิโค แน่อย่างนี้ต้องรี อย่างนี้ต้องรี <laughs> อย่างนี้ต้องรีนะแม่เป็นอะไรที่สวยมากๆนะอ่ะ คาจะปองก็เออ มันมี friend point นะ แต่ผมไม่ได้ไปกดช่างมันแล้วกัน อ่ะ ต่อมาเป็น quest นะครับ ก็เข้าไปลุย quest ที่นี่ quest ก็จะมีหลายแบบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูแล้วกัน อ่ะ ต่อมาจัดตี้นะ จัดตี้ก็ลงไปได้พร้อมกันสามตัวละครนะครับ ก็ลงไปสู้พร้อมกันสามตัวนั่นแหละ สามารถกดโอซูซูเมะได้นะครับ กดโอซูเมะคือจะจัดตี้ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ก็อยากเลือกสายเอาอยากได้สายใกล้กลางไกลนะ หรือว่าจะเอาแบบ balance นะครับ balance ก็ได้ อ่า คือตอนแรกเนี่ยเอาหุ่นลงให้ตัวเดียวถูกต้องแล้ว เพราะว่า มันมีแค่ cost หกไง มันทำอะไรไม่ได้ แล้วพอเราเอาหุ่นยนต์ไปสู้ถ้าเลือดลดนะ ต้องมาเติมเลือดด้วยฮะ เติมที่นี่ อ่า มันจะมีของเนี่ยเรามีสามอันนะแคป เอช พี อ่า เติมเลือดมินิแคปซูลนะฮะ ก็คือต้องมาเติมเลือดด้วยนะครับ เอ่ออันนี้คือจัดตี้นะก็จัดได้นะมาจัดที่นี่ อันต่อมาอันนี้อ่าเป็นแปลนไงครับเราก็สามารถ craft ไอ้ที่เหลือได้นะ ที่เราไม่ได้เลือกตอนแรกนะ ก็มา craft ได้ อันสุดท้ายเป็นอะไรวะจำไม่ได้นะเดี๋ยวก่อนผมเล่นตั้งแต่บ่ายแล้วผมลืม อ๋อเป็นดูรายละเอียดของตัวละครอะว่าเรามีตัวละครอะไรบ้าง unit อะไรบ้างนะนี่ก็ดูได้นะครับ แล้วก็เอามาตีบวกเออให้ตีบวกได้ด้วยนะตีบวกที่นี่นะ ก็คือเอาตัวที่ไม่ใช้แล้วนั่นแหละมาตีบวกนี่แบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่านี่คือการตีบวกเอามาตีที่นี่นะก็เหมือนเกมอื่นนะก็คือเอาเลือกตัวละครหลักแล้วเอาตัวละครที่ไม่ใช้มาใส่นะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปลุย quest กันเลย quest จะมีสามรูปแบบนะมี area มี chronicle และ event นะฮะไอ area ก็คือ quest ธรรมดานั่นแหละไอ event ก็คือน่าจะรู้กันคือจะเป็นแบบตามช่วงเวลาช่วงนี้มีโอกาสได้ตัวนั้นช่วงนี้มีโอกาสได้ตัวนี้มีอะไรได้เยอะนะเหมือนทุกเกมนะเกมญี่ปุ่นชอบมีนะต่อมา Chronicle Quest นี่คือเหมือนเป็น quest หลักเล่นไปเรื่อยๆก็จะมีนะ quest ที่แบบเหมือนในการ์ตูนอ่ะเป็นการต่อสู้ของคนนั้นคนนี้อะไรแบบนี้นะฮะอ่ะเรา Area Quest ลุยเลยครับ กดข้างบนด้วยนะไม่กดล่างกดข้างบนนะอันนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับแล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ mission ที่หนึ่งนะแล้วก็ความยากระดับหนึ่งดาว ให้เวลาห้านาทีเท่านั้นแล้วก็ area จะเป็นแบบตึกลาว่าช่องอะไรแบบนี้เอ้ยไม่ใช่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 นะข้างบนนะอ่ะกดเลย มันเป็นแค่รูปประกอบเฉยๆผมก็มั่วตีความไปนั่นนี่นะจริงๆเลือกเพื่อนได้นะแต่รู้สึกด่านนี้มันยังไม่ให้เลือกมั้ง อ่ะยังไม่ให้เลือกนะฮะ rental friend นะฮะคือเลือกตรงนี้ได้นะตราบใดที่เราไม่มีหุ่นยนต์ตัวที่สองตัวที่สามคือเลือกได้อ่ะลุยเลย อันนี้มันก็ confirm อีกทีว่า ตีแบบนี้ถูกต้องไหมนะฮะก็เอาของไปได้ด้วยนะในความจริงแต่เราไม่ได้เอาไปไงอ่ะโอเคลุย ก็ตั้งแต่ตอนนี้ไป auto ได้เลยไม่ต้องทำอะไรเลยครับรอรอกด เอส พี เกตเฉยๆนะแล้วก็เกมนี้ผมแนะนำให้ต่อ Wi-Fi นะเพราะว่ามันโหลดตลอดเลยอะ เออตั้งแต่เล่นเกมมาแล้วก็เนี่ยขนาดจะเข้าด่านยังดาวน์โหลดเลยเพราะฉะนั้นก็ต่อ Wi-Fi ไปเถอะนะฮะถ้าใครแพ็กเกจ สามจี ไม่ไม่แข็งแรงนะฮะ อ่ะไงต่อ อันนี้ปล่อยได้เลยมัน auto นะ อันนี้ผมบอก Mission Start เนี่ย auto on อยู่แล้วใช่ไหมปิดได้นะถ้าเกิดเราเอามามากกว่าหนึ่งตัวกด Unit Change ตัวนี้ได้นะครับ เปลี่ยนตัวที่จะนำหน้านะตัวที่จะเล่นนั่นแหละนี่ก็รอ เอส พี Skill เต็มอย่างเดียว ก็ปล่อยครับปล่อยมาอย่างเงี้ยแหละ ถ้ามีเร่งความเร็วด้วยนะเป็นอะไรที่แบบ perfect อะ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยรออย่างเดียว โอ้ยมาสามตัวโอ้โห กันดั้มโหดโหดผมใช้ strike อย่างอ่อนเลยอะจริงๆคือ strike แบบเข้าไปจิ้มหนึ่งทีจิ้มสองทีจิ้มสามทีแล้วถอยโอ้โหเจอกันดั้มยิงปิ้วปิ้วตายปิ้วปิ้วตายเออลุงนี้ไอดีหลักเล่นกันดั้มดีกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็รีเพราะว่าไอดีหลักตอนเนี้ย ของผมคือกากมากนะครับได้แต่ rank R นะผมไปรีจนกว่าจะได้ได้ดีๆอ่ะเดี๋ยวผมจะค่อยเอารหัสมาให้เพื่อนทีหลังนะ <laughs> ว่าว่าจะให้มาใส่ที่ไหนอ่ะอันนี้ mission เปิดนะฮะก็สู้อาชานะครับจากเรื่อง Mobile Suit Gundam ก็จะไปเลือกที่ Chronicle นะฮะ Chronicle Quest นี่ อันนี้ก็จะยากกว่านิดนึงนะ บายสู้กับชานะ ความยากเป็นสีแดงด้วยนะ นี่เอาเพื่อนมาได้ยัง ยังไม่ได้นะ อันนี้เขาเขาบอกว่าให้ไปเติมเลือดแต่เลือดเราเต็มไม่ต้องเติมนะ ไปลุย รอบนี้ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ อาจจะใช้เวลานานนิดนึง คือบางบางที auto อย่างเดียวก็ไม่ work นะ เพราะว่าแบบถ้ามัวแต่ตีแต่บอสอ่ะ แล้วเจอลูกน้องหลาย ๆ ตัวยิงฟรีอ่ะ ผมว่าไม่ work อ่าในในการต่อสู้เนี่ย เก็บลูกน้องก่อน มันจะได้แบบ เวลาจะหลบเหลิบอะไรจากหัวหน้าอะไรเงี้ย ก็จะได้ง่ายๆอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของคนละกันแต่ผมแนะนำว่าให้เก็บลูกน้องก่อนอาจจะยกเว้นว่าเราแบบเก่งมากๆถึกมากๆ โดนยิงเป็นหลายตัวไม่เป็นไรอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เออเสียเวลาดาวน์โหลดนะฮะก็เลยหาเรื่องคุย อ่านี่ก็เป็นเนื้อเรื่องนะ โอ้ยนี่นี่อันนี้เหตุการณ์ในไอ้นี่เลยว่ะกันดั้ม The Origin นี่ว่ะตอนแรกออกแล้วนะครับ ตอนที่สองไม่แน่ใจว่าออกหรือยัง ไปไปหาดูได้นะฮะ เอาละ target คือสู้กับชานะ อันนี้ก็ auto ไปก็ปล่อยครับ ดูอย่างเดียว <laughs> มีเวลาห้านาทีนะปิ้วปิ้วผมไม่ตายฮะ นี่แซกหนึ่ง commander ปะเนี่ย โอ้ยโอ้ยเรียบร้อย วิ่งไปเออบางทีชนะศัตรูแล้วมันจะได้โบนัสด้วยนะ มันจะเป็นแบบ item ให้เดินไปเก็บอะเก็บแล้วก็จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ ยิงเนี่ยเออโหโหดโหด <laughs> นี่ไงของฮะเออบอทจะไม่เดินไปเก็บเองนะ ต้องเราต้องเดินไปเอง อ้าว เวนเอาเก็บได้ครับนึกว่าเก็บไปได้ คือมันย้ายย้ายพื้นที่ในการต่อสู้ไง บางทีจะเดินไปไม่ได้นะซวย <laughs> เรียบร้อย โอ้ชิวอ่ะ เอาละครับ ถึงถึงบอสแล้วนะ ชา custom นะ สีแดงแรงสามเท่านะ ยิงเบก่อนนะ ไม่เป็นไรฮะถ้าเบไม่ตามใดโอเบระยะใกล้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะคือผมจะดูได้ไงว่าใครจะชนะอะไรชามยิงเราเข้าหนึ่ง <laughs> โอ้ยิงทะลุด้วยฮะ ตัวที่สองโดนเบา เพิ่งรู้แล้วเนี่ย beam rifle ยิงทะลุด้วย <laughs> โหดโหดเดี๋ยวชาตายแล้ว แล้วไอ้นั่นจบเลยอ่าจบเลยฮะ ชาตายก็ทุกอย่างจบ ถ้าใช้ strike นานหน่อยครับ กว่าจะตายนะ เรียบร้อยครับ ชนะเรียบร้อยงอนอเท่ mission clear ก็เล่นแค่นี้แหละครับเกมนี้ <laughs> นะ ก็เอาไปลุ้นกับคาชาปองแล้วก็รออัปเดต patch ใหม่ๆ ตัวละครใหม่ๆนะ อยากจะได้ตัวละครที่ชอบก็มาปั้นเวลกัน เรื่องของการวิวัฒนาการตัวละครเคิร์นอะไรเงี้ยผมยังไม่เห็นไอ้นี่ได้อะไรเนี่ยอ๋อได้ memory ของชานะโอ้แล้วก็ได้ตัวละครใหม่มาแซกหนึ่งนะ ต้องมีของให้ครบก่อนนะถึงจะไปถึงจะไปสร้างได้นะ นี่อ่าเอานี่เวลสามไปดิแล้วอย่างนี้ก็เออเอ้ยจริงๆ ถ้าเกิดเราอยู่ในมันมีหน้าจอสองแบบถูกไหมแบบที่เป็นรูปโลก อันนั้นก็ต้องเลื่อนเอาเอง หรือถ้าเป็นแบบเมนูแบบนี้ อันนี้ก็จะง่ายหน่อย ก็คือกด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 แบบนี้ง่ายๆนะฮะกด home กับเมนูสลับไปมาได้นะ กดเมนูก็เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะผมอยากให้มันเป็นแบบเมื่อกี้ เมื่อกี้ทำไงวะ หาวิธีทำแบบเมื่อกี้ก่อน อ๋อ นี่นี่นี่ต้องเข้าอันใดอันหนึ่งก่อน home ก็คือเป็น colony ใช่ไหมทีมก็จัดที่นี่ได้ ก็จะมีเรื่องของการจัดทีม คือจะเล่นเล่นเมนูที่เป็นรูปโลกก็ได้ หรือจะมาเล่นเมนูแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ท่านผู้ชมถนัดอ่ะ อยากจะได้แบบไหน อ่ะเดี๋ยวผมลองจัดตั้งไปอีกทีตรงนี้ได้ไหมอ๋อไม่ได้นะ ก็ได้แค่นี้ เอาดูเอลกับนิโคขึ้นมา อันนี้เก่งกว่ากันดั้มใช่ไหมเนี่ย เออ น่าจะ น่าจะใช่นะ เพราะว่าเป็นหุ่นรุ่นหลังๆนี่ <laughs> อ่ะจัดทีมเดี๋ยวก่อน มันมีอะไรอีกนะเมื่อกี้ ผมเห็นแวบๆ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เข้าไปใหม่ก่อน คุยอะไรนักหนาเนี่ยผมรำคาญ <laughs> อ่ะอ่ะอันนี้อันที่สองนะเป็น อ๋อ อันนี้เป็น เป็นตีบวกนะตีบวก อันที่สาม อ๋อ เป็น เป็น เป็นไอ้นี่ เป็น อ่า สร้างนะครับ ใช้แบบแปลน อันที่สี่ขายนะก็เหมือนข้างนอกกันแหละ แต่ว่าอันนี้มีเมนูขายนะ มีขายอุปอุปกรณ์ด้วยนะ อะไหล่ด้วย แต่เราไม่ขายนะ เก็บไว้นะ quest ก็คือไปลุย quest นะฮะอ่ะ shop ก็เข้าที่นี่ก็ได้ อ่ามีคาชาปองซื้อ hero point แล้วก็ซื้อ item นะครับก็ที่นี่ได้ แล้วก็เมนู อ่ามาดูเมนูบ้าง อันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนนะฮะ ก็ไปมาแล้วเนาะ item ดู item ก็มีแล้วนะ ในใน world ก็มีนะ list นี่คืออะไรอ่ะ ดูก่อน อ๋อ list ก็คือเกี่ยวกับของเนี่ยมีทั้งหมดแหละ กันดงกันดั้มตัวละครตัวละครนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเมนูใหม่ไม่กินถึงไหนละ list นะ อันนี้สี่ user นะ อันนี้เอ่อบอกรายละเอียดของเรานะ ว่าเรารหัสอะไรเอ้ยชื่อชื่ออะไรแล้วก็รหัสอะไรอ่ามี unit กี่ตัวตัวละครกี่ตัวเพื่อนกี่คนอ๋อนี่อ๋อเวลสูงขึ้นเพื่อนจะเพิ่มมากขึ้นนะเออเออเพราะนั้นต้องเวลสูงขึ้นนะ อันที่ห้าเป็น option นะ ปรับอะไรได้บ้าง เสียง อันนี้แจ้งเตือนครับเวลา energy เต็มเวลานู่นนั่นนี่ ปิดเพื่อไม่ให้รำคาญได้ กลับไปสู่ title ได้นะ อันนี้ clear cache อันนี้ก็คือน่าจะเคลียร์ข้อมูลใหม่หมด ผมว่าน่าจะรีตรงนี้ได้นะ เออ น่าจะนะ ไอ้คำว่า clear cache เนี่ย กลับไปหน้าเมนูก็ได้นะ เออ น่าจะได้เนาะ เดี๋ยวค่อยลองดูนะเอ่อต่อมา help ไม่ต้องดูก็ได้นะ อันต่อมาเป็นเอ่ออะไรเนี่ย อ๋อ เป็นวิกิฮะ ตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่เป็นวิกิดูได้นะ ต่อมาแคมเปญ อันนี้แคมเปญเปิดเว็บนะ ผมไม่รู้ว่าเปิดอะไรนะ เดี๋ยวก่อน sdgst dot gg dot jp jp นะ อ๋อ เปิดเว็บนั่นแหละนะ ปิดแล้วกันนะ อ่ะ ก็ปิดเว็บไปแล้วนะ แคมเปญไม่ต้องไปเปิดดูก็ได้นะ เป็นเว็บนั่นแหละ อ่ะ อันนี้ย้ายเครื่องนะครับ กดที่นี่ได้ ก็จะเป็น ไอ ดี ของเรานั่นแหละ สามารถเปลี่ยนเปิดได้ โอ้ยนี่โชว์ password ตรงนี้เลย เปลี่ยน password ได้นะ <laughs> เป็นการเดี๋ยวผมต้องว่าจริงๆไม่ต้องเซ็นเซอร์ก็ได้อันเนี้ย เพื่อนๆอยากจะใช้ก็ใช้ไปเถอะ เพราะว่า ไอ ดี นี้ผมจะสละแล้ว เพราะว่าเอ่อได้ของกากไง ไม่รู้จะกักไว้ทำไมก็ไม่ไม่ไม่เซ็นเซอร์นะ ให้ท่านผู้ชม ใครอยากจะเล่นต่อเล่นต่อไปนะเอ่อ option ไปแล้ว help ไปแล้วนะ นี่ย้ายเครื่องไปแล้วเนาะจริงๆไม่ใช่คำสั่งย้ายเครื่องหรอก เปลี่ยน password นั่นแหละ ต่อมาเป็นเป็นไอ้นี่หมดแล้ว เป็นเรื่องของเว็บเว็บหรือโอ๊ยเกมนี้ sync กับบัน Bandai Namco ไอ ดี ได้ด้วยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันนะ ว่าจะมา sync ไหม โอเค อันนี้ก็เป็นเมนูทั้งหมดนะ ในเกมนี้ผมก็ได้อธิบายไปหมดแล้วนะครับ เพราะนั้นก็ตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นเกมมันมีแค่นี้แหละนะก็ต้องรออัปเดตนะครับ ต่อไปเรื่อยๆ คิดว่าผมไม่น่าตกค้างอะไรนะครับกันในเกมนี้คงจะแปลไว้หมดแล้วนะ อาจจะอาจจะลืมพูดอะไรบางอย่างก็ขออภัยด้วยแล้วกันที่ข้อมูลไม่ครบถ้วนนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนกับเกม SD Gundam Striker นะฮะ อย่าลืมมากดไลค์ Facebook Fanpage No Name Gaming ที วี ด้วยเพื่อให้ดูข่าวสารนะฮะ เกมที่ผมจะ cast ข่าวสารเกมใหม่นู่นนั่นนี่ หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเกมด้วยอ่าก็จะมีการแชร์อยู่ที่นั่นทั้งวันนะเพจไม่เคยเงียบเหงาครับ เงียบเหงาอยู่ในคือมีคนน้อยเท่านั้นเอง <laughs> คือคนไลค์ Facebook กับ YouTube เนี่ย Subscribe ใน YouTube เนี่ยต่างกันราวฟ้ากับดินเลยก็แหละอยากจะให้ไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage กันด้วย เพราะเร็วๆนี้จะมีกิจกรรมนะแจก จี ที เอ ห้า เพราะนั้นก็ต้องรีบมาไลค์กันนิดนึงนะ เพื่อที่จะติดตามข่าวสารเรื่องนี้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ สุดท้ายละขอขอบคุณอีก สองเจ้า Mobile Game Caster Thailand แล้วก็เกมมือถือญี่ปุ่นนะ ที่เป็นพันธมิตรกันมาอย่างยาวนานนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ